สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อ จงพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยปัญญา วันนี้ที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีว่า เอ่อ เอ่อ เราเป็นคนที่เข้าไปฟังเกี่ยวกับธรรมะต่างๆ เพื่อ เป็นการฝึกปฏิบัติฝึก หาแนวทางปฏิบัติเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ ตัวเองว่าทำอย่างไรเราถึงจะ มีแนวทางปฏิบัติเพิ่มขึ้น ทำอย่างไรถึงจะ หาแนวทางที่จะมาพัฒนาจิตของตัวเองให้มันได้พัฒนาขึ้นแบบอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้ไป สู่แนวทางที่ดีและหาวิธีปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ ทุกๆครูบาอาจารย์ที่เขาได้มี การอบรมสั่งสอนหรือว่าเราสามารถเข้าไปฟังใน YouTube ได้หลายช่องทาง แล้วก็หลายครูบาอาจารย์เขาก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการที่ออกมาพูดออกมาสอนเขาก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติมาแล้วเอามาเล่าให้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทาง คนที่เขาฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะนำไปพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้เข้ามาฟังใครที่สนใจก็เข้าฟังเข้ามาฟังได้ฟรีๆอย่างนี้เนาะ ท่านก็อุตส่าห์เข้ามา เล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นทั้งฆราวาสทั้งเป็น ผู้ที่ตื่นรู้ต่างๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระสงฆ์อย่างนี้ก็คือหลายช่องทางที่เขา ได้มีการฝึกปฏิบัติอย่างไรเขาก็เอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานแต่ทีนี้มันจะมีบางคน มันจะมีบางคนที่เข้าไป ในพื้นที่ของเขานอกจากที่จะไม่ได้ฟังแบบ นำมาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองแล้วยังจะเข้าไปแบบอวดรู้ อวดรู้ว่าตัวเอง รู้อย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองอ่านจากตำรับตำราจากการจำได้หมายรู้แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของครูบาอาจารย์ประมาณนี้เหมือนเป็นการจับจ้วงเหมือนเป็นการลักษณะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่เข้าไปจับจ้วงท่านแล้วก็ไม่ได้ใช้สติในการฟังแล้วก็พิจารณาสิ่งต่างๆที่ท่านพูดไม่ได้จับหลัก ข้อปฏิบัติอะไรต่างๆไม่ได้จับแก่นของสิ่งที่ครูบาอาจารย์ พูดถึงสิ่งนั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไรบางคนก็ไปพูดแบบซึ่งเราก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบ พูดเรื่องอะไรวะ <laughs> คือครูบาอาจารย์พูดถึงสิ่งหนึ่งแต่เขาก็ไปพูด อ่าอีกอีกในลักษณะหนึ่งซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องบางทีก็ไปจับจ้วงอ่า กิริยาอะไรของท่านประมาณนี้ซึ่งไม่รู้ว่าท่านเป็นอย่างไรแล้วเราอ่ะก็ไม่พิจารณาว่าท่านพูดถึงสิ่งใดแทนที่จะนำสิ่งที่ ท่านพูดถึงแก่นในการปฏิบัติสิ่งดีๆอะไรต่างๆก็ไม่นำมา ไม่นำมาพิจารณาให้ดีว่าท่านแท้ที่จริงแล้วท่านพูดถึงอะไรแทนที่จะใช้ปัญญาพิจารณาในสิ่งที่ท่านให้ความรู้ก็จับในสิ่งที่ดีๆมาปฏิบัติก็ไปเพ่งเล็งสิ่งที่ มันไม่ถูกจริตมันไม่ถูกกับนิสัยสิ่งที่ตัวเองรู้มาแล้วก็ไปคอมเมนต์ เหมือนไปปรามาสท่านอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็เอ๊ะไม่เข้าใจว่าเออทำไมเขา หูที่ฟังเหมือนกันน่ะคนเราทำไมมัน มันไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราเข้าไปฟัง เรารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์มากในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน แต่ในบางคนทำไมมัน เอ่อ มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอทำไมถึงไปปรามาสท่านประมาณนั้นอย่างเงี้ยเออ มันจึงให้เราคิดว่าเออมีความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งเนาะก็คือ เออสติปัญญาของคนเรามันไม่เหมือนกันบางคน มันมีมิจฉาทิฏฐิ มันมี เอ่อการฟังที่บิดเบือน ขนาดข้อความข้อธรรม และสิ่งต่างๆอันเดียวกันอะที่ ฟังเหมือนกันแต่ทำไมหูของคนเราถึงไป จับเอาประเด็นที่มัน ไม่เหมือนกันซึ่งเราก็อ๋อได้ปัญญามาอีกข้อหนึ่งก็คือสิ่งเดียวกันแต่การมองก็คือมีความ แตกต่างกันมันแล้วแต่สติปัญญาของคนเราที่เข้าถึงและไม่เข้าถึงบางคนที่ท่านเข้าไปเอ่อ ที่ท่านสอนธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วก็ไปคอมเมนต์ แล้วก็ยกตำรามาอีกนะแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมคือทำไมแยกไม่ออกทำไมแยกไม่ออกว่าอันนี้คือการปฏิบัติใน ความเป็น อาการต่างๆของท่านคือการลงมือปฏิบัติจริงกับในตำรามันไม่เหมือนกัน มันอาจจะเหมือนกันบางส่วน ซึ่งตำราน่ะมันจะเป็น อะไรที่ เป็นการนำทาง ชี้ให้เห็น ชี้ให้เอ่อ ให้รู้บางส่วนเป็นการ แนะแนวทางบางส่วนเท่านั้นแต่ในการลงมือปฏิบัติจริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่แบบ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นแบบในตำราเป๊ะแต่ว่าในบางคนอ่ะและอีกหลายๆคนมันจะมีความแตกต่างซึ่งในแต่ละบุคคลในการปฏิบัติมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะแล้วทีนี้ก็หลายคนเลยซึ่งเราเห็นใน YouTube คนที่เขาออกมาให้ความรู้เนี่ยเขาเล่าประสบการณ์ของตัวเองซึ่งไอ้คนที่เข้าไปคอมเมนต์ สิ่งที่ไม่ดีกับกับคนอื่นเขาอะ เอ่อทำไมไม่ไป ออกความคิดเห็นในพื้นที่ของตัวเองซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องนะที่เราจะต้องไป ไปฟังเขาเสร็จแล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าเขาอย่างเงี้ยว่าเขาไม่ถูกอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งความรู้ต่างๆที่เขาออกมาให้ความรู้มันเป็นประสบการณ์ของเขาและสิ่งที่เขาได้ไปมีประสบการณ์มาแล้วก็ไปอาจจะไปอ่านไปเอาความรู้จากที่ไหนมาซึ่งมาปฏิบัติเองอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ออกมาถ่ายทอดให้ความรู้เพื่อเป็น เผยแพร่ความรู้ให้กับ คนอื่นๆคนที่เขาอยากจะปฏิบัติคนที่เขาอยากจะ พัฒนาจิตใจให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งส่วนมากแล้วเราที่เห็นคนที่เข้าไปคอมเมนต์ คนอื่นๆให้เขาแบบเข้าไปคอมเมนต์แบบที่ไม่เกิดประโยชน์ ส่วนมากแล้วก็ จิ้มเข้าไปดูใน YouTube ก็ไม่มีอะไรให้ดู ไม่มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือสาระ ไม่มีอะไรที่ ออกมาพูดให้มันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมไม่มีเลย เราก็เลยคิดว่าเออ เนาะมันก็คงเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> มันก็คงเป็นอย่างนี้แหละก็ฝากเอาไว้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เข้าไปฟังคำสอนจากใครก็ตามครูบาอาจารย์ต่างๆจงใช้พิจารณาจงใช้ปัญญาในการพิจารณา มองเห็นสิ่งที่ดีถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีสาระแต่ก็จงมองหาประโยชน์ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเราถึงแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นประโยชน์แต่ก็จงหาประโยชน์ในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ถ้าคนมีปัญญา เขาจะเห็น ถึงแม้ว่า สิ่งนั้นจะ ฟังดูแล้วเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์เห็นแล้วมันไม่มีประโยชน์แต่คนที่มีปัญญาเขาจะสามารถเห็นประโยชน์ในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ได้ เออเข้าใจหรือไม่ จงหาสิ่งที่มีประโยชน์หาประโยชน์ใส่ตัวเองให้มันเยอะๆ ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะหมายถึงว่าเข้าไปฟังใครแล้วก็จงฟังแก่นที่เขาพูดไม่ใช่ ฟังสองนาทีแล้ว ตัดสินเลย ตัดสินแล้วก็ ตัวเองก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรด้วยนะ นั่นแหละประมาณนั้น คนที่ไม่มีปัญญาคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อ่ะอันนี้ยังพัฒนาได้แต่คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อันนี้จบเลย จบ ประมาณนั้น อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ